สวัสดีครับ กลับมาพูดคุยเรื่องที่น่าสนใจของทีมเรอัลมาดริดกับ HalaMadrid เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็คงหนีไม่พ้นหลังเกมกับปาชูก้านะที่เราสามารถเอาชนะไปได้ สามหนึ่ง เนาะเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปคุยกันเนี่ยไปฟังสัมภาษณ์ของชาบี้อลอนโซกันก่อนเลยดีกว่านะครับผมโดยชาบี้อลอนโซเนี่ยหลังจบเกมเนี่ยคือเขายืนสัมภาษณ์ก่อนแล้วเขาก็ไปให้สัมภาษณ์บนโพเดียมนะก็มี สอง ตอนทั้งนี้ทั้งนั้นคือผมจะขออนุญาตเรียงเป็นไทม์ไลน์ไปเลย ก็คือตอนแรกเนี่ยเขาสัมภาษณ์หลังจบเกมว่าวันนี้ทีมเราเล่นได้ดีมากนะครับคือแสดงความเสียสละโดยการเล่นเนี่ยสิบคน เพราะฉะนั้นคือเขามีความสุขกับวันนี้มากๆ แล้วก็ชัยชนะเกมนี้สำคัญต่อทีมมากๆนะครับนี่คือสิ่งที่คุณชายเขาพูดก่อนที่จะไปขึ้นโพเดียมนะเสร็จแล้วหลังจากที่ขึ้นโพเดียมเนี่ยเขาก็พูดว่าคือตอนแรกเลยเนี่ยคุณชายเขาก็พูดถึงเฟเดบาเบเด้นะว่าบาเบเด้เนี่ยมีคุณลักษณะที่เหมือนสตีเฟนเจอราร์ดคือโค้ชทุกคนนะต้องการนักเตะประเภทนี้อยู่ในทีมก็เขาน่าทึ่งมากก็นี่คือตำแหน่งจริงๆของบาเบเด้ก็คือพลังไดนาโมอ่ะคอยจะไปเติมนู่นเติมนี่อะไรประมาณนี้นะเฟเดบาเบเด้เนี่ยเขาก็พูดกับนักข่าวนะครับว่าคุณชายกับอันเชลติเนี่ยต่างกันตรงไหนอะหรอก็คือว่าคุณชายเนี่ยเขาจะเน้นให้กับกองกลางตอนเนี้ยคือครองบอลนะไม่ได้ยืนรอบอลยืนสกัดบอลเหมือนอันเช่แบบแต่ก่อนอะคือมันเป็นเทคนิคนะครับที่แบบจะได้พุ่งเข้าหาศัตรูได้เลย ไม่ต้องแบบเออคอยหันหลังภาวะพวงเนี่ยมันเป็นเรื่องของรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอะที่คุณชายเขาใส่ให้อะจะว่าคุณชายเขาไม่ละเอียดก็ไม่ได้อะก็ถึงขนาดแบบเออจัดยืนท่าตำแหน่งท่าต้องยืนยังไงยังไง position แต่ละคนนะเออแล้วคุณชายเขาก็ให้สัมภาษณ์อีกว่าเกมเนี้ยคือเราอ่ะปรับตัวได้ดีนะคือจริงๆแล้วอ่ะหลังจากที่ทีมเรามีผู้เล่นสิบคนเนี่ยเกมเนี่ยตามธรรมชาติเนี่ยคือเราอ่ะจะต้องโดนบีบให้ลงไปรับต่ำแต่ทีนี้การที่เรายืดหยุ่นนะแล้วก็คุมเกมอ่ะเออคุมเกมในตอนที่เราไม่มีบอลอ่ะมันเป็นสิ่งที่แบบที่มันทำให้เราสามารถสู้กับเขาได้ คุณเห็นปะล่ะว่าทำไมถึงแบบเราไม่ค่อยโดนพับสนามอ่ะกลับเป็นฝั่งเขาที่บางทีโดนเราตึงมากกว่านะ เพราะว่านี่แหละการยืนการครองเกมที่ในระหว่างที่ off the ball อ่ะคือไม่มีบอลอ่ะอันนี้มันน่าสำคัญมากที่คุณชายอ่ะเข้ามาเปลี่ยนให้เรานะครับ แล้วก็คุณชายตอบคำถามที่ใช้หลังสี่นะครับคือที่คุณชายใช้หลังสี่เนี่ยเพราะว่าคุณชายส่งฟ้าและเทนลงมา เพื่อที่จะให้สองคนนี้ดันขึ้นไป ถามว่าดันขึ้นไปทำไม ดันขึ้นไปเพื่อช่วยวีนีกับกอนซาโลกาเซียนะครับเพื่อทำสถานการณ์สองต่อสองนะคือบางทีหนึ่งต่อหนึ่งมันไปไม่ไหวอะมันก็ต้องสองต่อสองนึกออกใช่ไหมมันก็เป็นการแก้สถานการณ์ที่ดีนะครับก็สัมภาษณ์เบื้องต้นคุณชายเขาก็จะพูดประมาณนี้เนาะต่อไปเราก็มาคุยกันหลังเกมซึ่งเห็นอะไรได้บ้างผมขออนุญาตพูดคุยกันปกติเนาะก็คืออาเซนซิโอเนี่ยยังเหมือนเดิมเลยยังแบบโฉงชางแล้วก็โดนใบแดงตั้งแต่นาทีแรกๆอ่ะเนี่ยมันเป็นการสร้างภาระให้เพื่อนหรือเปล่าอาเซนซิโอยังต้องเรียนรู้อีกเยอะนะครับความนิ่งอ่ะในส่วนน้องดีนเนี่ยคือน้องดีนี่ของดีจริงการวางบอลของเขานี่บางทีทำให้ผมนึกถึงรามอสที่วางบอลแบบนี้นะเรามีเซนเตอร์ที่วางบอลอย่างนี้คือเราได้เปรียบนะครับแล้วก็เทนเทนนี่ก็เล่นดีมากเลยจุดแข็งของเขาอยู่แล้วอ่ะคือการเปิดแอสซิสต์ให้เพื่อนคือการส่งคือเกมรุกอ่ะเพราะฉะนั้นบางทีเราก็ต้องลุ้นกับเกมรับเหมือนกันนะตอนนี้คือเกมรุกเขาทำดีแล้วก็ต้องบอกงี้ต้องรอดูเกมรับของเขาด้วยเทรนนะในส่วนฝั่งซ้ายก็คือฟานกาเซียเนาะฟานกาเซียเนี่ยผมไม่ว่าเขาเลยเพราะว่าผมรู้สึกว่าฟานกาเซียเนี่ยทุ่มเทแล้วก็พยายามกับตำแหน่งนี้มากๆเลยคือเขาเหมือนเขาใส่สุดอะพอเขาใส่สุดมันก็เลยทำให้แบบเออแม่งดูความพยายามของเขามีอะแล้วผมไม่รู้ว่าอันเช่เขาอาจจะไม่ได้ลงในรายละเอียดลึกเท่ากับคุณชายก็ได้เพราะว่าบางทีอะฟานกาเซียอาจจะเล่นดีโดยธรรมชาติแต่ว่ามันก็ต้องต่อยอดโดยหลักวิชาการอะนึกออกใช่ไหมครับนั่นแหละเพราะว่าถ้ามันมีหลักวิชาการสักนิดนึงให้มันยึดอะบางทีเออธรรมชาติมันอาจจะพาไปให้ได้ดีกว่านี้พัฒนาตัวเองให้ได้ดีกว่านี้ถ้าเปรียบเป็นนักดนตรีอ่ะก็เหมือนแบบว่าบางทีอ่ะทุกคนมันก็ไม่ได้แบบมีพรสวรรค์ขนาดนั้นอ่ะมันก็ต้องไปเรียนสเกลเพื่อที่จะไปต่อยอดเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยนึกออกใช่ไหมครับนั่นแหละครับในส่วนกองกลางผมมองว่าคือดีนะตอนนี้คือมีคุณภาพที่ผมสงสารเลยเนี่ยสงสารตอนนี้ผมอาจจะมองไปที่โรดิโก้นะเพราะว่าอาดากือแลก็ทำดีเนาะอาดากือแลเนี่ยยืนเป็นหน้าขวาจริงแต่เวลาเล่นจริงเนี่ยอาดากือแลเนี่ยจะสลับกับบาเบเด้นะสลับกับบาเบเด้บาเบเด้จะวิ่งขึ้นไปข้างบนส่วนอาดาคือแลเนี่ยคอยจะแทงทะลุช่องแล้วก็คุมจังหวะซึ่งตรงนี้มันก็ดีมากเลยแล้วก็เกมรุกอะอาดาคือแลก็สามารถทำได้อะส่วนจูดก็ก็ไม่ต้องชมเขาอยู่แล้วอะจูดคือนี่คือ signature ของเขาที่แบบเขาเติมขึ้นมาทำประตูอะเพราะฉะนั้นถ้าจูดไปทำอะไรหลายๆอย่างอะมันก็อาจจะไม่ได้คุณภาพเท่านี้นะครับผมแล้วผมขอชมเลยว่าแบบการต่อบอลเนี่ยดีขึ้นมานะดีขึ้นมาจากแมตช์ก่อนไม่ใช่ว่าไม่ดีเลยการต่อบอลเข้าทำลูกที่อาดาคือแลยิงเนี่ยผมคิดว่าลูกนี้สวยแล้วลูกก่อนหน้านี้ก็สวยผมคิดว่าแผนของอลอนโซ่เนี่ยผมดูแล้วทำให้ผมนึกไปถึงสเปนตอนที่ใช้แผน false nine อารมณ์มันต้องเชื่อใจกันอะแล้วก็ละทิ้งความเป็นอีโก้แผนเนี้ยมันจะใช้ได้ดีนะคุณสังเกตได้จากตอนหลังอะที่แบบลูดิเกอร์ขึ้นมาคือเขาก็ทำตามที่เขาพูดนะคุณชายว่าบางทีกองหลังก็ต้องขึ้นมาทำเกมรุกด้วยแต่ว่ามันจะเห็นในช่วงจังหวะที่มันแบบสะดุดนิดนึงอย่างเช่นฟานกาเซียวิ่งเติมอย่างเงี้ยแล้ววีนีมันเห็นเป็นฟานกาเซียเงี้ยมันก็ไม่ส่งนึกออกใช่ไหมเพราะว่ามันไม่มั่นใจว่าฟานมันจะทำไม่ได้อันเนี้ยมันก็จะทำให้จังหวะมันชะงักผมสังเกตเป็นอย่างนั้นนะเพราะว่าแผนของคุณชายเนี่ยแกต้องการความเข้าใจกันแล้วก็ต้องวิ่งหาช่องไงวิ่งสอดเข้าทำมีใคร support ได้ก็ต้องส่งไปเหมือนเล่นชิ่งอะเนาะแต่พอทีนี้วีมันแบบมันลากมันยึกมันจะยิงเองอะมันก็จะโดนประกบเร็วเพราะฉะนั้นมันก็ต้องให้เวลาอีกสักนิดนะผมว่ามันจะแผนลงล็อกกว่านี้ซึ่งผมดูแล้วอะถ้าเล่นกันเต็มระบบจริงๆอะมันจะสู้กับบาร์เซโลนาเนี่ยได้สนุกเลยนะครับเพราะว่าบาร์เซโลนาเนี่ยก็เล่นต่อบอลกันคล้ายๆประมาณนี้แหละแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมมองว่าบาร์เซโลนาเนี่ยมีความที่ mentality ในทีมอ่ะมันแน่นกว่าเรานะเพราะฉะนั้นการต่อบอลการความเข้าใจกันอะไรหลายๆอย่างอ่ะมันก็ลงตัวมากกว่าเราก็ต้องให้เวลามากกว่านี้นะครับแล้วก็ฟรานกาเซียเนี่ยคือนักข่าวเขาไปถามนะว่าถ้าเกิดคาเรลาสมาเนี่ยจะทำยังไงฟานก็บอกว่าผมยังไม่รู้เลยว่าแบบจะเซ็นคาเรลาสหรือเปล่าคาเรลาสจะเข้ามาหรือเปล่าแต่ตอนนี้ผมใจเย็นแล้วผมตั้งใจทำให้กับทีมคือผมทุ่มเทให้กับทีมแล้วผมอยากจะเล่นในสีเสื้อเนี้ยให้ได้นานที่สุดเพราะฉะนั้นน้องก็เลยพัฒนาครับนี่คือคำสัมภาษณ์จากน้องนะส่วนตัวผมเห็นพัฒนาการของฟานกาเซียก็โอเคอย่างนี้คาเรลัสไม่ใช่ว่าเล่นดีนะคะแนนก็แย่นะแมตช์ที่ผ่านมาก็ต้องจับตาดูกันต่อไปนะครับว่านัดต่อไปเนี่ยทีมเราเนี่ยจะเข้าระบบมากขึ้นหรือเปล่าแต่ก็ยังไว้ใจไม่ได้นะเพราะว่าบางทีแบบอาจจะโดนพลิกล็อกก็ได้เออกึกกักอะไรเงี้ยเออจังหวะกึกกักกันเนาะมันก็ต้องมีกันได้เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งวางใจแฟนๆทีมอื่นสามารถเข้ามาพูดคุยคอมเมนต์กันได้เลยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับผมนะครับส่วนแฟนๆชุดขาวเข้ามาพูดคุยคอมเมนต์กันเยอะๆเลยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้ผมด้วยนะครับจะได้เป็นชุมชนชุดขาวเนาะผมขอขอบคุณมากนะที่สนับสนุนผมแล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับส่วนพี่ๆยังเหมือนเดิมเลยถ้าพี่ๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้ผมด้วยนะครับแต่ถ้าพี่ไม่ชอบก็ขอบคุณครับ